เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเราติดอยู่ที่เดิม ทั้งที่เราพยายามเต็มที่แล้ว เหมือนเดินวนอยู่ในเส้นทางเดิมๆ ที่ไม่มีทางออก แต่บางทีมันไม่ใช่เพราะทางตัน แต่อาจเพราะความคิดของเรายังไม่ย้าย ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในชีวิต ถ้ามันยังอยู่ที่เดิม ชีวิตเราก็อยู่ที่เดิม แต่ถ้าเรากล้าย้ายความคิด แม้เพียงนิดเดียว โลกทั้งใบของเราก็จะเริ่มเปลี่ยน ความคิดไม่ใช่แค่สิ่งที่ลอยอยู่ในหัว แต่มันคือพลังที่กำหนดทิศทางชีวิต ทุกการตัดสินใจ ทุกคำพูด ทุกความรู้สึก ล้วนเริ่มจากความคิดหนึ่งเดียวที่เกิดขึ้นก่อนจะลงมือทำ ถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่ง ร่างกายจะตอบสนองด้วยความกลัว แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ สมองจะเริ่มหาทางทำให้มันเกิดขึ้น ความคิดจึงไม่ใช่สิ่งเล็กๆ แต่มันคือพลังที่สร้างโลกภายในของเรา และโลกภายในนั้นสะท้อนออกมาเป็นชีวิตจริงของเราเสมอ บางครั้งไม่ใช่เราไม่อยากเปลี่ยน แต่เพราะใจเรายังเหนื่อยเกินกว่าจะย้ายความคิดได้ เคยไหม พยายามบอกตัวเองว่าต้องคิดบวกสิ แต่ยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกว่ามันฝืน เพราะในใจลึกๆ เรายังไม่พร้อม เรายังเจ็บ ยังเสียใจ ยังไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ความคิดจะไม่ย้าย ถ้าใจยังติดอยู่กับเรื่องเดิม ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรายังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง การย้ายความคิดจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือการมองใหม่จากมุมที่อ่อนโยนกว่า เราไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้ลืม แค่ค่อยๆปล่อยให้ใจได้หายใจ แล้วเราจะเริ่มเห็นว่า เรื่องเดิมที่เคยทำร้ายเรา ตอนนี้มันแค่ผ่านไปแล้ว เมื่อใจเริ่มอ่อนโยนต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ความคิดเก่าที่เคยจมอยู่กับความกลัว ก็จะค่อยๆย้ายออกไปเอง การเปลี่ยนความคิดไม่จำเป็นต้องเร่ง เราไม่ต้องยกของหนักด้วยแรง แต่ใช้ความเข้าใจแทน ลองมองความคิดเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนที่เคยอยู่กับเราตอนเราทุกข์ ตอนเรากลัว ตอนเราสับสน มันอาจพูดซ้ำๆว่าอย่าเสี่ยงเลยนะ หรือมันจะพังอีกแน่ๆ ฟังดูเหมือนเสียงลบ แต่จริงๆ มันแค่กำลังปกป้องเราในแบบที่มันรู้ เราไม่ต้องไล่ความคิดนั้นออกไป แค่หันไปบอกมันว่า ขอบคุณนะที่อยู่กับฉันมาตลอด แต่ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะลองเดินอีกทางหนึ่ง ทุกครั้งที่เรารับฟังความคิดอย่างอ่อนโยน โดยไม่ตัดสิน เรากำลังค่อยๆ เปลี่ยนพลังในใจจากการต่อต้านเป็นการยอมรับ และการยอมรับนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการย้าย เพราะความคิดจะไม่เปลี่ยนจากแรงผลัก แต่มันจะค่อยๆ เคลื่อนเมื่อใจเราอ่อนโยนพอที่จะวางสิ่งเก่า และนั่นแหละคือพลังที่แท้จริงของการย้ายความคิด เมื่อเราย้ายความคิดได้ ใจจะเริ่มโล่ง เหมือนได้ออกจากห้องเดิมที่อึดอัด ห้องที่เต็มไปด้วยเสียงตำหนิตัวเอง เสียงของอดีตที่วนซ้ำ แล้วเราได้เดินเข้าห้องใหม่ที่เงียบกว่าและสว่างกว่า ในห้องใหม่นั้น เราเริ่มมองเห็นสิ่งเดิมในมุมใหม่ ปัญหาที่เคยใหญ่กลายเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านไป คนที่เคยโกรธกลายเป็นครูที่สอนให้เราเติบโต การย้ายความคิดไม่ได้หมายถึงการลืมสิ่งเก่า แต่มันคือการมองสิ่งเดิมด้วยใจใหม่ ใจที่ยอมรับว่าทุกอย่างมีเหตุผลในแบบของมัน และเมื่อใจเริ่มสงบ ความคิดใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นเอง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตในดินที่อ่อนโยน เราไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ เพราะเมื่อเราย้ายมาอยู่ในพื้นที่ที่ดีต่อใจ ทุกอย่างจะค่อยๆเติบโตในจังหวะของมันเอง บางทีการไม่เร่งรีบก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการย้าย เพราะเราเลือกจะอยู่ในจังหวะที่ใจเราพร้อมจริงๆ เมื่อความคิดย้าย เราจะเริ่มเห็นทางใหม่ สิ่งที่เคยกลัว กลายเป็นสิ่งที่อยากลอง สิ่งที่เคยเกลียด กลายเป็นสิ่งที่เราเริ่มเข้าใจ เราจะเริ่มพูดกับตัวเองด้วยคำที่นุ่มนวลขึ้น และใช้สายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม มองชีวิตตัวเอง การย้ายความคิดไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่มันเปลี่ยนพลังภายในที่เรามีต่อโลกนั้น และพลังนี้เองคือสิ่งที่ค่อยๆ เปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวเราไปโดยธรรมชาติ เราไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตในวันเดียว แค่เริ่มจากการย้ายความคิดหนึ่งอย่างในวันนี้ก็พอ จากกลัวไปเป็นลอง จากหมดหวังไปเป็นเห็นแสง จากฉันทำไม่ได้ ไปเป็นฉันกำลังฝึกอยู่ ความคิดสามารถย้ายได้ และเมื่อมันย้าย โลกทั้งใบของเราก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกจะคิด และถ้าวันนี้คุณเลือกจะย้ายความคิดแม้เพียงนิดเดียว คุณก็ได้เริ่มย้ายชีวิตไปสู่ที่ที่สงบกว่า อบอุ่นกว่า และเต็มไปด้วยพลังมากกว่าเดิมแล้ว